สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยค่ะกับรายการสารดีใกล้ตัว ซึ่งวันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายค่ะ ที่ทางรายการจะนำเสนอข้อควรรู้เกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะคุณไอซ์
ใช่แล้วครับคุณน้อง
ค่ะ แล้วยังมีผู้ที่สนใจมีข้อสงสัยในบางเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 ส่งคำถามกันเข้ามาจำนวนหนึ่ง แล้ววันนี้ค่ะ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้รู้ ที่จะตอบคำถามได้อย่างเป็นอย่างดีค่ะ และท่านที่นั่งอยู่กับเราในที่นี้คือนายแพทย์สมานฟูตระกูล ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขค่ะก่อนอื่นนะคะต้องเรียนถามท่านผอ.ค่ะ ขอบเขตการทำงานทางด้านใดบ้างคะ
หน้าที่แรกนะครับเป็นเลขาเป็นทำงานธุรการให้กับคณะกรรมการนะครับ หน้าที่ที่2เนี่ยนะครับคือเป็นทางวิชาการครับ คือจัดหรือสนับสนุนให้มีการจัดนะครับเกี่ยวกับ การวิจัยการศึกษาต่างๆเป็นศูนย์นะครับศูนย์ ข้อมูลทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นอำนาจหน้าที่ซึ่งทำทั้งทางด้านของเลขานุการทางด้านวิชาการนะครับแล้วมีเชิงปฏิบัติด้วยนะครับก็คือว่าทำหน้าที่ในการปฏิบัติการติดต่อประสานงานนะครับกับหน่วยงานอื่นๆทั้งหมดเลยทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับอันนี้คือหน้าที่ตามกฎหมาย
ท่านผอ.คะแล้วการจัดลานเบียร์หน้าห้างสรรพสินค้า โดยที่มีการขึ้นป้ายโฆษณายี่ห้อเบียร์ต่างๆนะคะ สามารถทำได้ด้วยเหรอคะ แล้วผิดกฎหมายไหมคะ
ในส่วนของการจัดลานเบียร์นะครับก็มีการวินิจฉัยนะครับโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับว่าการจัดลานเบียร์เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งครับของการทำการตลาดแบบตรงนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าในส่วนของลานเบียร์นะครับมีทั้งในส่วนของการโฆษณาด้วยนะครับไม่ว่าในตัวของป้ายโฆษณานะครับในส่วนของนะครับชุดสาวเชียร์เบียร์ต่างๆนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆมีโฆษณาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับทางกฎหมายถือว่าเข้าข่ายการโฆษณาครับ
ครับ แล้วทำไมกฎหมายจึงมีการจำกัดเวลาในการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโทรทัศน์ แต่ในสื่อสิ่งพิมพ์เช่นหนังสือนิตยสารสามารถโฆษณาได้ทั้งๆที่คนเนี่ยสามารถเปิดอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับคือในสื่อของทีวีเนี่ยถือว่าเป็นทีวีสาธารณะนะครับใครจะเข้าไปชมเข้าไปดูก็ได้นะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับแต่นิตยสารหรือสิ่งพิมพ์เนี่ยต้องซื้อก่อนนะครับความยากในการเข้าถึงเนี่ยต่างกันระดับหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าในสิ่งพิมพ์เนี่ยก็ไม่ได้โฆษณาได้อย่างง่ายนะครับก็จะมีกฎมีเกณฑ์เช่นเดียวกันครับ
และอย่างเทศกาลปีใหม่ค่ะ มีการมอบกระเช้าของขวัญ ทางร้านเนี่ยสามารถบรรจุเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงไปในกระเช้าได้หรือไม่คะ
ครับคือในส่วนของกฎหมายนะครับคือพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์2551นะครับมาตรา 30เนี่ยได้ระบุไว้ค่อนข้างชัดครับว่า ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในลักษณะของการขายพ่วงครับ ลักษณะของการบรรจุกระเช้าเอาเหล้าไปบรรจุแล้วเนี่ยนะครับเวลาซื้อต้องซื้อยกทั้งกระเช้าอย่างเงี้ยจะถือว่าเป็นลักษณะขายพ่วงไปด้วยถ้ามีเรื่องที่จะร้องเรียนการกระทำผิด ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2551 นะครับสามารถโทรร้องเรียนมาได้ call center 24 ชั่วโมงนะครับที่เบอร์ 02 ครับ 590 3342 ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนและท่านผู้อำนวยการต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ซื้อหนึ่งโหลก็ทั้งหนึ่งโหลไม่ซื้อก็เสียลายแย่เลยนะ
เอาเหมือนเดิมเหล้าขวดนึง
พอดีมีโบรชัวร์มาแจกที่บ้านเมื่อเช้านะ เขียนว่าสุภาพสตรีสี่ท่านเข้าก่อน2 ทุ่มอ่ะรับเหล้าฟรีหนึ่งขวดอะแกสนใจปะ
พี่คะเชิญทางนี้ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อใหม่ค่ะ
น้องพี่ขอสัก3 ขวดได้ไหม
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ